ยเท่าตาตีเบ้ยกะลาเผิงมันจะมีปัญญาหยังสูบยาไปเป่ามันก็เหงา
แม่น
อันนั้นมิมเด็กครับคุณอาว ปอบทั้งมึง
อันนี้ไม่ยังสั่น
เพิง
เพิงจังไหน
เพิงแม่ซ่ำนิ้วก้อยนี่
บ่คือมิ่มตัว
บ่แล้วไล่มันซ้ำเข็มหยิบจักนี่
อาปา
ไปล่องซิมมึงที่ละสามไล่ละขั้นบ่ไข่เมาเงินน้ำข่อยแท้แม่
เออ
มิมไม่เป่าข้วนบอกอย่าซื้อๆมันก็หดตัว
เอาเจ้าผ่านมาแล้วบ่
ตอนนั้นข่อยหั่งเป็นเด็กน้อยอยู่ตัวอายุ12 ปีท่านตัว ไปพ่อห้างเพิงแขนอ่านต้านย้อนต้นทมนั่นเนี่ย
เออ
ไปเลี้ยงม้วยเลี้ยงกล้วยพ่อแม่ป๊อดที่ตัวห้างเพิงมันใหญ่กว่าก็คืดอยากได้มันก็บ่ก็กระดังไฟสุมเสยวะนี่เนี่ย
เพิงนั่นนะ
แล้วบ่ย่านไฟวะนี่เนี่ย
เว้ย
บุยมาหยาบมามึนตายมึงแท้ว่าสันดอก
ไม่สิได้กินสัน
ก็ไม่ซัวโลแล้ว
เว้ย
พอถือไม่ข่อยซัวปุ๊บขาดบึ้มลูกไล่ข่อยก็แล่นรถซะแล้วข่อยอ่ะ
เออ
เมื่อเห็นว่าเราว่าท่านข่อยได้วะแต่ถ้าเป็นแสนๆตัวจะมามีทางแต่ปั่นนั่นข่อยยังบ่เลิกลมความตั้งใจ
กลับไปอีกต้นไหนพุ่น
มือหลังมาไม่แล้ว ส่วนหมูมาอีกกูต้องเอาอะไรห้างเพิงห้างเนี่ยกาว่าเสียวน้ำมันไปขาย
โอ้มันมีหัวน้ำ
บ่มีหัวน้ำจะได้ต้องใส่มันไปขายขวดละ100 200พุ่นห้างนึงได้เป็น20ขวดพุ่นน้ำเพิงนั่นน่ะ
นี่ฮะนี่เพิงหลวงซ้ำ
เพิงหลวงห้างคาว่า
สิบ่ได้เป็นร้อยขวด
สิบ่ได้เป็นร้อยขวดผู้นี้พ่อกูตั้งใจมากกับหมู3คน
เออ
ได้พายางคนละผืน
เอามายังขยัง
เป็นเกาะป้องกันเฮาต้องมีวิธีการตัวพอมาปรับอยู่คนละมุมเลยผู้หนึงอยู่มุมนั่นผู้หนึงอยู่มุมนี้ผู้หนึงอยู่มุมนี้ห้างเพิงอยู่กลางแม่นบ่ล่ะมึงเด้อแต่ลงมือกันเลยเขาลงมือก่อนเลยทีแรกฟาดปุ๊บหลดพอฟาดปุ๊บปั๊บห้างเพิงขาดย้วยลงมันก็แตกวื้มมาแต่เฮาก็แลนเขาในพายางเสียงมันตอดพายางสวด
มันตัดว่าเขา
ก็มีตากเลยเห็นว่าซ้ำกันกับฝนตกใส่พายาง นี่หัวคนมันต้องดีก็เพิง
อืม
หมู่คนมาอีก2คน
เอ้า
มันว่าให้เฮาเอาน้ำในหมอพะนะเอาที่เราบ่ได้ว่าแบ่งกันกินเฮา
โอ้ใจกว้างเนาะเจ้าก็ได้
กว้างหักหมู่หักพวก มามันแทนที่พายางมันหลายๆคนมันแทนที่มันสิพากันเข้าพายางยายกันมันบอกเขา มันมาหมุนเข้าพายางนะข่อยพื้นเดียวนะ
ห่วย
พายางกับพื้นบ่ใหญ่เลย
มันสิกว้างอยู่บ่
บ่แล้วห้องข่อยน่ะกว้างเม็ดเหย้าเม็ดนึง
พ่อหมู่หั่นล่ะ
พ่อมูลน่ะ
ห่วย
บัดนี้ถึงคิ้วข่อยเป็นผู้ดึกบัด
เออ
ก้อนหินก้อนบักใหญ่ข่อยก็เข้าไปใกล้ๆซะแล้ว
เออ
ยองเข้าไปใกล้ๆก็ฟาดเลยล่ะ
แม่นบ่เนาะเจ้า
โอ้ยบ่แม่นกันได้หาจะได้ของใหม่ทางเที่ยวนึงแล้วมันยังจริงๆนึงได้สิโยดลงเลยน่ะ บุ๊บเที่ยวขาดวุบลง
หมดเลย
มัดเลยบาดที่นี่แม่มันแทนที่ที่บินขึ้นควานมันบ่ขึ้นจะวุ้มมาใส่ข่อยก็มัมที่เขาพายางหากินไฟไอ้สองคนมันไปเนกตีนไว้แล้ว
เอ้า
ข่อยละเล่นอ้อมพายางอยู่พายางเจ้าของบ่ได้เข้าวัด
เป็นไงบ้างนี่
ห้วนเทียบอยู่ไม่มองอยู่กับมัมส้นตัว
ห่วย
เพิงหมดห้างไล่ข่อยคือบางเตียวเหลือแต่ห้างขาวเปิ้นเวินอยู่เขาว่าซุ่มนั่นเขาสนุกกินว่าซั่นแม่มันจักแม่จะว่าน่ะห้างนั้นมันบินไล่ข่อยผู้เดียว
เป็นแสนแล้ว
โอ้ยเขาเอิ้นเท่านี้หนองโคกหัก
มันคือว่าจังซั่น
แล่นตั้งแต่3 โมงแลงจนฮอด5 โมงแลงเอา แล่นหันคันแล่นซ่ามันก็บินท่านในแม่นว่าจำเป็นแล่นหมดสุด
โคกบกว่างมั้ง
บ้าบ่กวางจะได้จะว่าไปใส่ต่อไปใส่ขืนผู้ก็แต่ต่อก็หน้าพญาน้อยเลยหน้าพญาเล่าดึกกูละใส่หน้าพญาอ้นล่องหน้าลุงที่สวนขืนโน่นมักทั่วดินมาดปพ่อหินแม่สร้างก้อนมักใหญ่เงินมันปกคุ้มโดยงาไม้พอกระมนเขาใต้หัน
เออ
พอเลยหันก็มันนั่งซ่อมแห้งโดนเตือบยังวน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 ไก่หัวเข้าไปเลย
โอ้ฉลาดเนาะ
นั่นเห็นว่าโอ้ยตาเลื่อนๆทำสู้ไปเห็นกูเด้อ สบายแล้วคอยก็ขึ้นนั่งทั้งก้อนหินเสยแล้ววะนี่
เออ
นั่งเศร้าไม่แห้งได้ก็ว่าจังไงจังสิออกไปหาหมู่
เออ
ว่าเจ้าของแลนหลอด
เออ
คือสิแม่นมันบินไล่ข่อยบ่เห็นว่ะ
ฮะมันหาเจ้าบ่เห็นเนาะ
หาบ่เห็นสักเดียวนึง กลับคืน
ล้มมาทางเขา
ลงมาทางเขา
ห่วย
เสียงดังวุ่นวุ่นวุ่นมามันอหย่างน้อมาอีก
เออ
พอเหลียววงห้วยเผิงซุ่มเก่าแล้วเจ้าเขากระโดดหินแลนอีกซะแล้วมันไปบัด
ป้าหาบอีก
ป้าหาบอีบาดเนี่ย
เออ
ไปเห็นน้ำโตนโศกเลิกๆมันบุ่มบุ่มอยู่น้ำเลยแมวโป๊กคุ้มหุ่มหอกหนาตึบเลยโศกโศกเลิกๆคือบางทีเอาข่อยย่านเพิงหนีเพิงบ่ย่านน้ำเอา
เออ อ๋อ
โดดลงเลยขวกลงหันเกิดข้ามีไม่มีต่อเสียอยู่แต่ล่างสิบ่ซ้ำกันก็เสียบลูกชิ้นเดียว
นั่นติล่ะ
บ่คิดบ่อ่านขอนี่เลยย่านไล่เพิงลูกเดียว
หากลงเลย เออ
หนีไล่เพิงโดดลงไปนั่งเศร้าไม่แห้งน้ำตกถึงหัวเจ้าของเย็นจ้อยจ้อยเสียงวุ่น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 กายเข้าไปอีกโอ้ยหามือมาตาเหลือนเด้
โอ้ เพิ่นบ่เห็น
เอิ้นว่าเห็นน่ะข้อยก็นั่งเสยอยู่หั่นแล้วพอขึ้นมาแล้ว
บ่แล้ว
เงยขึ้นมาที่มันเห็นเนาะนั่งแต่ไม่แห้งเสยน่ะตักเดียวกลับขึ้นมาคือเก่านี่แม่
เออ เออ เฮ้ยเขาก็บ่เห็นดอกเขาบ่ได้ขึ้นมาเด้
มันบ่เห็นก็จะขึ้นมาบ่ไปก็ละหันลูกอุ้มลุงมันวุ่น
เออ เอาบ่ไปเลย
บ่ไป
มันถือกินที่ไหน
มันสิถือกินข่อยอยู่ในหันเขาไปจับข่อยก็บ่จริงแล้วล่ะหันใจค่อยลงค่อยลงค่อย
เออ
ถ้าโดนตะโปมันตีล่ะ
เออ
แมวหัวหนามันบูหนามลงมาเลยแขกมาตัวเดียวเลย
เออ
มันมาเห็นข่อยมันติดตอดข่อยก็มือข่อยตบจังซี่พอข่อยตบแปะได้ยินเสียงมือข่อยแปะแต่ละมูอยู่ทั้งหลุมลงมาบาดเดียว
โอ้ย เฮ็ดจังได๋ล่ะครับนี่
กูสิอยู่ให้มึงตอดกูจะกระโดดบูหนามก็แล่นมาเดี๋ยวกูไอ้แห่งหันก็เขา